อียแย่
แมวของฉันเป็นแมวที่ฉลาดและไม่กลัวน้ำครับ นี่หาได้ยากมากเลย
กูไม่ได้ฉลาดและไม่กลัวน้ำแต่กูหนาวจนแข็งไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ดูมาทำท่าเขาสิ <laughs> แม่อย่างกับน่องไก่เลยแมวกู
น้องที่จะซัดหน้ามึงอะ
เฮ้ยมึงทำอะไรวะน่ะ
ซื้อมาใหม่รองเท้า <laughs> ของใหม่ๆต้องประทับไปด้วยเขี้ยวของกู มึงจะได้รู้ว่าใครเป็นผู้นำ
กูเหยียบขี้มันแล้วนะ
เออชิบหายแล้ว ไม่มนุษย์ มึงช่วยโอ้ยเอาลูกมึงออกไปจากเอ้ยรัดคออาหายใจไม่ออกกูตั้งปฏิฐานไว้แล้วว่ากูต้องขวนให้ได้ทุกที่แม้ว่าจะแข็งไอ้สัตว์แข็งไม่เข้าอ่า
มันจะมีแมวอยู่สองประเภท ประเภทที่หยิ่งยโสและปัญญาอ่อน
ไอ้นกโง่ไอ้นกหน้าโง่ไอ้นกหน้าโง่มึงถ่ายอะไรอ่ะไอ้อย่าถ่ายตูดกูไอ้กูอายอย่าถ่ายตูดกูไอ้เอาตูดกูออกไอ้ไอ้อย่าถ่ายตูดกูอย่าถ่ายตูดกูไอ้อย่าถ่ายตูดกูบอกอย่าถ่ายอ่ะฉันไม่ได้ไปหาใครจริงๆฉันไม่เชื่อหรอกให้ฉันดมกันสิเธอไปหาผู้ชายมาหรือเปล่ากูแค่ไปขี้มา โอเคกูเชื่อแล้วเออถูหน่อย
จุ๊บน่ารักจังลูก
อีปากฉันต่ำ
อืมคันเลยเอ๊ะภาษาเฮียอะไรเนี่ยคุยกับใครเนี่ย
เออเออมีอาหารเปล่าพูดเหี้ยอะไรภาษาอะไรวะ
มันมีมันมีพองอ่ะ นั่งนานแล้วไม่มีใครมาลูบสักทีวันนี้อยากได้ขนมฟรีเท่าไหร่เผลอหลับ โอ้ยเผลอดมดากไอ้เหี้ยเหม็น ข้าว ข้าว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  ข้าวข้าวข้าวนะจะกัดกู
กูจะกัดมึงกูจะกัดมึงกูหมั่นเขี้ยวมึงมึงเป็นแมวมึงน่ารักกูจะกัดมึง
มึงก็เป็นแมวเหมือนกูไม่ใช่เหรอ
แต่กูหมั่นเขี้ยวมึงกูหมั่นเขี้ยวกูอยากจะกัดมึง
กูหมั่นเขี้ยวนะตรงไหนเขี้ยวตรงไหน
มึงอ้วนไงมึงอ้วนมึงน่ากัดเนี่ยนะพุงมึง
ไอ้มึงเป็นคนกลับชาติมาเกิดปะเนี่ย ปีศาจร้ายปีศาจร้ายจะบุกเข้ามาแล้วมันน่ากลัวมากเลยค่ะมันมีขนสีส้ม
ทำเหี้ยอะไรกันปัญญาอ่อน
เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
โอ้
มึงเสพหรือเปล่าเนี่ย เละหน้ากูเปื้อนมันเปียกเปียกไอ้แดกเปียกแป๊บเดียวลูก ไม่เป็นไรหรอกลูกตัวหนูเหม็นนะลูก มาเดี๋ยวแม่จะถูอีกทีนะได้โปรดปล่อยกูออกไปเถอะไอ้เหี้ย
กูก็รู้นะว่ากูน่ารักแต่ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเออพอเถอะอีเวนมึงจะจุ๊บอะไรนักหนาเนี่ยฮะมึงพอเถอะ
หนูตัวนะ
กูขอเวลาไปทำอย่างอื่น
จับจุ๊บจับจับ
เสียงสองมาแล้ว
ตัวน้อยโอ้ยโอ้ยแม่ขอจุ๊บมือจุ๊บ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 
โอ้ยมันห้ามมันไม่ได้จริง
แม่จะจุ๊บหนูแม่จะจุ๊บหนูนะจริงๆเลย
โอ้ ย โอ้ยโอ้ย
แม่รักลูกนะแม่รักลูกนะ
ภาษาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเลยโอ้ยโอ้ยแดกกูเลยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คอนเทนต์ไม่มีอะไรไม่ต้องถ่ายไม่มีไม่มีกูได้ละค่าสินสอดน้องสีสวัสดกูไปละเฮียซื้อปลาทูก่อนดูแล้วก็อย่าไปลืมติดตาม TikTok พวกเหมียวเหมียวด้วยนะครับแล้วก็กดติดตาม Hagate ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
พากย์ไทยโดยฮาเกตสตูดิโอรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะ